อยากให้พูดถึงงาน Thank You Party วันนี้เป็นยังไงบ้างครับผมที่ไปที่มา
ก็ที่ไปที่มานะคะวันนี้เป็นงาน Thank You Party ก็เหมือนว่า mami เราเติบโตมาได้จะครบปีแล้วค่ะก็เลยอยากจะจัดงานเป็นการแสดงความขอบคุณผู้ที่ support เรามาตลอดค่ะ
เห็นว่าโซเอาภายในพริบตาเลย
โตเร็วมาก
ใช่ ตอนแรกก็ลุ้นว่าจะโซเอาภายในกี่ชั่วโมงนะแต่ว่าซนๆทั้งซนๆเขา support ดีมากเลยค่ะ
อยากให้พี่ซีกับนุนิวพูดถึงความพิเศษของวันนี้ที่เราเตรียมมามีอะไรบ้าง
ก็ครบ1 ขวบแล้วครับ <laughs> ครบ1 ปีแล้วครับผมก็วันนี้ก็มีโชว์สุดพิเศษซึ่งก่อนหน้านี้เราได้พี่แพทได้จัดไปอีกครั้งเนาะยิ่งใหญ่มากแล้วก็มีครั้งนี้ครับผมก็จะมีความพิเศษมากมายแน่นอนมีเกมสนุกสนุกเล่นแน่นอนครับผมแล้วก็มีแบบ ความใกล้ชิดแน่นอนเนาะหนูเนาะ
อืมอ่ะหนูเตรียมมากี่เพลงลูกวันนี้
ใช่ครับ วันนี้เตรียมมากี่เพลงเหรอครับ
โอ้เยอะเพลงหนึ่ง
เพลงเดียว
นับเยอะแต่หนูบอกตอบหนึ่งแน่นอน
เพลง เออ
นับเป็นนาทีหรือเปล่า
<laughs> ไม่กี่เพลงครับ
นับไปพี่แบบหนึ่งครับ
นี่ถามจริง
ไม่เอานะหนู
<laughs> ล้อเล่น
ไม่ไม่รอ
ล้อเล่นครับ <laughs> วันนี้ก็เตรียมมาเพลงอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ครับแต่ว่าคิดว่าทุกคนน่าจะอยากฟังครับ
เพลงหนูไม่เยอะแต่ชุดหนูเยอะครับผม
โอ้
อ๋ออันนี้เอาเน้นเปลี่ยนรูปจะไม่ซ้ำ
รอดูชุดดีกว่าครับ
เออ
ไม่ซ้ำครับ
เออรูปเปลี่ยน
มีหลาย มีหลายชุดมากเลยครับ
เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยมีไหมตะกี้เหมือนแบบพูดไปนิดนึงว่าเออมันจะเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ยหนู
อ๋อ เป็น
<laughs> อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นกิจกรรมที่เล่นกับแฟนๆครับแค่รู้สึกว่าชอบกิจกรรมนี้มากแบบ
เออ
ใช่
เอออย่างนี้เลยนี่มันยิ่งกว่านี้อีกครับ
คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
มันสูงครับ
โอ้โห
อาจจะให้หนูปีนขึ้นไปข้างบนแล้วก็ กระโดด
อื
ลงมา <laughs> ล้อเล่นครับ
ไม่ได้นะไม่ได้
แต่ว่าสูงครับ spoil ว่ามันสูง
ม เอ ออยากให้คุณแพทพูดถึงการร่วมงานกับซี-นุนิวเป็นยังไงบ้างตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ก็ดีใจค่ะก็สนุกมากที่ได้ร่วมงานกับทั้งสองท่าน ก็รู้สึกว่าทั้งสองท่านเป็น professional แล้วก็มีแบบความสามารถมากๆเลย <laughs> ก็แบบโชว์ทุกครั้งจริงๆแล้วแบบโชว์ทุกครั้งเขาก็ทำออกมาได้ดีมากๆเราเข้าใจว่าทั้งสองท่านค่อนข้างแบบมีคิวแน่นมากแต่ว่าทุกๆครั้งที่เห็นเขาแสดงหรือว่าจริงๆแพทก็ติดตามเขาด้วยแบบนอกแบบในจอไงเวลาเขาไปออกรายการอื่นก็แบบได้เห็นเขาโชว์ศักยภาพเราก็แบบเออดีใจคิดไม่ผิดเลยที่แบบได้เลือกมาร่วมงานกัน
นี่แพทก็พูดเกินไป
แสดงว่าส่วนๆก็ช่วยสนับสนุนแบรนด์เราเต็มที่อย่าง success อยากให้พี่ซีกับนุนิวพูดถึงการร่วมงานกับแบรนด์นี้เป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ
สนุกครับสนุกชอบแบบไปต่างประเทศมากไปต่างประเทศเรารู้สึกแบบสนุกและ enjoy จริงๆแบบทางคุณแม่ของพี่แพตตี้ด้วยแบบดูแลดีคุยเป็นกันเองมากครับผมเหมือนแบบมันเหมือนเปรียบเสมือนแบบคุยเป็นครอบครัวเนาะคุยกันเองและมีเรื่องอะไรปรึกษาก็ปรึกษาได้ครับผมชอบตรงนี้มากๆเลย
อย่างนุนิว
ครับก็อยู่ด้วยกันมาปีหนึ่งแล้วครับใช่พี่ๆทุกคนน่ารักมากๆเลยน่ารักกับพวกเราแล้วก็ take care ดูแลดีมากๆตอนที่ไปต่างประเทศใช่ครับชอบมากๆเลยรู้สึกเหมือนแบบ ได้ไปเที่ยวกันเลยเหมือนไปเที่ยวกับครอบครัวด้วยกันแล้วก็กับแฟนๆด้วยครับครั้งนั้นก็สนุกมากๆเลยอย่างงาน meeting ครั้งที่แล้วก็ยังจำบรรยากาศได้อยู่เลยครับครั้งนั้นก็ feel good มากๆเลยเหมือนกันครับ
อืมอยากให้ทั้งสามท่านฝาก mami ไว้ให้กับแฟนๆได้ติดตาม
ครับก็อยากจะฝากแบรนด์ mami ครับที่ผมกับเฮียเป็นพรีเซนเตอร์นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนละกันครับก็อยากจะบอกทุกคนว่าเซรั่มของ mami เขาดีจริงๆครับไม่งั้นหนูกับเฮียก็คงไม่มาบอกต่อแบบนี้ครับของผมก็จะเป็นตัว Be Bright Baby Serum ครับก็จะช่วยทำให้หน้ามีความ bright มีความกระจ่างใสขึ้นช่วยทำให้ผิวที่หมองคล้ำดูกระจ่างใสขึ้นครับ
ครับผมก็ฝากด้วยของตัวผมก็จะเป็นสวัสดิ์ออฟไลน์นะครับ Whitening นะครับผมจริงๆมีเซรั่มหลายตัวเลยก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้แล้วก็จะได้มีเขาเรียกว่าอะไรหน้าใสและมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับผมแต่งหน้าติดง่ายด้วยนะครับผมก็ฝากด้วยครับผม
อืม
สุดท้ายฝากช่องทางหน่อย
ก็ อยากจะฝาก mami ไว้กับทุกท่านด้วยนะคะ ก็ช่องทางเรามี 3 สาขาค่ะที่เซ็นเตอร์พาร์คสยามสแควร์ค่ะ ก็เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็พระราม 9 นะคะ ยังไงก็สามารถไปเยี่ยมชมที่ร้านได้ หรือว่าหากใครไม่สะดวกก็สามารถช็อปผ่านเว็บไซต์นะคะ www.mamicos.com ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณสามท่าน
ขอบคุณครับขอบคุณ
อินเสิร์ตเลย
ครับขอบคุณ
ครับ
ครับผม
insert เลยนะครับวิดีโอ